สวัสดีค่ะหมอแมวไพ่ยิปซีวันนี้จะมาทำนายของผู้ที่เกิดวันพฤหัสค่ะประจำสัปดาห์วันที่ 27 พฤศจิกายนถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2566 ค่ะการงานการเงินความรักของท่านเป็นยังไงในสัปดาห์นี้ แรกได้ The Emperor ค่ะใบที่ 2 ค่ะ The Magician ค่ะใบที่ 3 ค่ะ Judgment ค่ะการงานนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะตามที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้นะคะด้วยการกระทำที่ผ่านมาหรือผลงานที่เราได้สะสมมานะคะผู้ใหญ่นั้นเห็นนะคะก็มีเกณฑ์ที่เราจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือไม่เราก็จะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับที่เราเหนื่อยมานะคะ และบางท่านค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของได้งานใหม่นะคะงานที่ท่านได้รับนะคะจะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับ งานเอกสารนะคะเป็นในเชิงทฤษฎีมากเป็นในเชิงปฏิบัติมากกว่าทฤษฎีนะคะก็ถือว่าเราจะทำได้ค่ะการงานของท่านในสัปดาห์นี้ไม่น่าเป็นห่วงค่ะถ้าติดขัดอะไรแล้วก็จะมีเพื่อนร่วมงานที่คอยช่วยเหลือและ support เราได้ดีและมีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีค่ะในด้านของการเงินค่ะของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะได้ไพ่สี่เหรียญค่ะใบแรกนะคะใบที่2ค่ะได้ไพ่7ไม้เท้าค่ะใบที่3ค่ะได้ Temperance ค่ะบ่งบอกว่าการเงินของท่านในช่วงนี้นะคะ มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะและเงินที่เรามีอยู่ณตอนนี้ค่ะไม่ถึงกับว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรคะน้อยนะคะแต่เราสามารถที่จะใช้เงินเนี่ย หมุนเงินได้ใช้เงินได้ในสัปดาห์นี้จนถึงแบบ คือเอาง่ายๆมันเป็นเงินเก็บอะค่ะ เรามีเงินเก็บเรามีเงินออมก็คือใช้เงินได้แค่นี้นะคะมากไปกว่านี้นะคะจะแย่แน่นอนนะคะบางท่านนะคะการเงินหมดไปกับการเดินทางนะคะก็เลยทำให้การเงินในช่วงนี้อาจจะมีการขัดสนเล็กน้อยนะคะแต่ถือว่าการเงินของท่านยังไปในทิศทางที่ดีอยู่ระดับกลางนะคะไม่ถึงกับว่าจะไม่พอใช้นะคะในด้านของคนที่มีคู่แล้วค่ะของคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะใบแรกนะคะ The Devil ค่ะใบที่2ค่ะ The Hierophant ค่ะใบที่3ค่ะห้าไม้เท้านะคะคือ ต้องบอกก่อนว่า Devil เนี่ยเป็นไพ่ในด้านของความรักเนี่ยจะเป็นในเรื่องของความรักที่ไปในทางลบนะคะแต่ถ้าหมอมองในของคนที่มีคู่ในช่วงนี้ค่ะอาจจะมีการ ผูกมัดหรือมีการ เขาเรียกว่าอาจจะในเรื่องของการจดทะเบียนนะคะจดทะเบียนสมรสหรือไม่ก็สำหรับบางท่านก็อาจจะเป็นการ หย่าร้างก็เป็นได้นะคะในด้านของความรักช่วงนี้กับบางท่านนะคะถ้าไม่ได้อยู่ใน2เกณฑ์นี้ก็หมายถึงว่าอยู่ด้วยกันแล้วในทุกวันนี้ค่ะมันมีความผูกพันมันมีความ เป็นเพื่อนมันมีความอยู่ด้วยกันแล้วเราเข้าอกเข้าใจกันนะคะมีทะเลาะกันบ้างนะคะก็ประนีประนอมกันได้นะคะก็อยู่ด้วยกันได้นะคะ ในด้านของคนโสดค่ะคนโสดได้4ดาบนะคะใบแรกนะคะใบที่2ค่ะ4ไม้เท้านะคะใบที่3ค่ะได้3เหรียญนะคะบ่งบอกว่าคนโสดช่วงนี้นะคะความรักยังนิ่งๆอยู่นะยังไม่เป็นอย่างที่เราคิดหรือบางท่านก็มีแค่คนเข้ามาคุยๆนะคะก็คุยกันไปเรื่อยๆค่ะหมอว่ามันน่าจะดีกว่านะคะไม่ต้องรีบร้อนนะ ค่ะส่วนคนที่โสดจริงๆโสดจริงๆเลยไม่มีคนคุยเลยนะคะในด้านของความรักช่วงนี้ค่ะท่านรู้สึกว่าท่านอยากอยู่กับตัวเองนะคะอยากใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ยในการสร้างฐานะของตัวเองสร้างบ้านนะคะบางท่านเนี่ยคนโสดตอนนี้เหมือนอยากมีอสังหานะคะอยากสร้างบ้านสร้างรถเป็นของตัวเองมากกว่าที่จะมีความรักเข้ามานะคะแต่ก็จะมีค่ะบางท่านก็จะมีเพื่อนคอยแนะนำติดต่อมาให้นะคะหรือบางท่านคนที่เลิกคุยกันไปแล้วอาจจะเข้ามาติดต่อก็ได้นะคะ ในด้านของโชคลาภของคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสโชคลาภใบแรกได้ Strength นะคะใบที่2ค่ะ2เหรียญนะคะใบที่3ค่ะ8ดาบนะคะบ่งบอกว่า ความคาดหวังในเรื่องของโชคลาภของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะคนพฤหัสค่ะโชคลาภจะไปอยู่กับในเรื่องของการงานมากกว่านะคะหมอมองว่าถ้าจะเสี่ยงโชคในช่วงนี้ก็ถือว่ามีค่ะมีเสี่ยงโชคได้จากสัตว์เลี้ยงนะคะก็มีนะคะสัตว์เลี้ยงเนาะบางทีก็ได้จาก เพื่อนร่วมงานนะคะ มากกว่านะแต่ว่าก็ ลงทุนแบบ กลางๆดีกว่านะคะ ก็ยังมีโชคบ้างเล็กน้อยนะคะค่ะวันนี้หมอแมวไพ่ยิปซีขอจบคำทำนายของผู้ที่เกิดวันพฤหัสค่ะประจำสัปดาห์วันที่ 27 พฤศจิกายนถึงวันที่ 3 ธันวาคมนะคะในการทำนายครั้งนี้หากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมอแมวนะคะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ